สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดแปดริ้วนะครับชื่อว่าวัดพระธาตุวาโยนะครับหรือว่าวัดห้วยน้ำซับนะครับซึ่งต้องขอขอบคุณเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับชื่อคุณมนตรีนะครับคุณมนตรีโตโยต้าแปดริ้วนะครับว่ามาเที่ยวแปดริ้วสิต้องมาให้ได้นะต้องมาให้ได้เลยเพื่อนต้องมาเที่ยวแปดริ้วผมก็เลยถามว่าอ้าวมีที่เที่ยวอะไรบ้างเขาบอกว่าเนี่ยวัดห้วยน้ำซับเนี่ยหรือวัดพระธาตุวาโยนะตอนนี้กำลังดังเลยผมก็อ้าวมีอะไรครับถึงดังคุณมนตรีก็บอกว่าเพื่อนต้องมาให้ได้เลยนะต้องมากราบไหว้พระธาตุวาโยมากราบไหว้พระประธานองค์ใหญ่แล้วก็มากราบไหว้หลวงพ่อปลดหนี้ผมก็บอกฮะมีหลวงพ่อปลดหนี้ด้วยเหรอคนเป็นหนี้อย่าท้อนะครับตอนนี้เรามีหลวงพ่อปลดหนี้แล้วนะครับชีวิตเรามีค่านะครับค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟหลวงพ่อปลดหนี้นะครับตอนนี้เป็นที่โด่งดังกันมากนะครับในใจตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะเป็นเจ้าอาวาสหรือเปล่าหรือว่าเป็นพระเกจินะครับแต่ได้เพื่อนบอกว่าอ๋อเป็นพระพุทธรูปนะครับซึ่ง มีมานานแล้วนะครับมีตั้งแต่ตอนที่เริ่มก่อสร้างวัดแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้ เพื่อนผมเนี่ยให้ภารกิจมาเยอะเลยนะครับว่าผมต้องไปที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยต้องไปไหว้หลวงพ่อปลดหนี้ให้ได้แล้วก็ต้องไปเสี่ยงเซียมซีต้องไปล้วงลูกปิงปองแล้วก็บอกด้วยว่าลูกปิงปองเลขอะไรเดี๋ยวคราวนี้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าผมจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยผมก็ จะขอเกริ่นเรื่องวัด ห้วยน้ำซับหรือว่าวัดพระธาตุวาโยนะครับวัดแห่งนี้นะครับ อยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำลาดกระทิงนะครับวัดห้วยน้ำซับแห่งนี้นะครับอยู่ที่ตำบลลาดกระทิงอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับผมขับมาก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเองเท่านั้นนะครับ จากกรุงเทพนะครับ วัดห้วยน้ำซับแห่งนี้นะครับเท่าที่ผมดูนะครับก็คือเป็นวัดที่มีความใหญ่โตนะครับแล้วก็เป็นวัดที่มีความสวยงามมากแล้วก็มีความสงบนะครับว่ากันว่านะครับพื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาคมาก่อนนะครับแล้วก็ชาววาโยนครนะครับได้มีการสร้างขึ้นที่นี่นะครับก็คือเกริ่นไปเนี่ยย้อนไปประมาณสองร้อยกว่าปีนะครับหลังพุทธกาลนะครับก็คือหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วนะครับประมาณสองร้อยกว่าปีก็มี เทวดานะครับมาเข้าฝันเจ้าเมืองนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เกิดสงครามระหว่างชาวไทยกับชาวขอมนะครับได้มีการสู้รบกันแล้วก็เจ้าเมือง ก็เลยพาประชาชนนะครับไพร่ฟ้าประชาชนเนี่ย หลบหนีสงครามนะครับแล้วก็ได้มาปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเทวดานะครับมาเข้าฝันเจ้าเมืองบอกว่าให้สร้างเมืองนะครับให้ไพร่ฟ้าให้ประชาชนนะได้อยู่กันนะครับเจ้าเมืองนะครับก็เลยมาปักหลักที่นี่นะครับชาววาโยนครก็เลยได้มาปักหลักที่นี่กัน เจ้าเมืองชาววาโยนครนะครับจะมีธิดาอยู่ด้วยกันสามคนนะครับแล้วก็ มีธิดาองค์คนสุดท้องนะครับได้ลูกเขยที่นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับติดการพนันแล้วก็ ผิดศีลนะครับทำให้เป็นเหตุให้มีการกล่าวกันว่าเมืองวาโยนครนะครับได้เกิดการล่มสลายเพราะเหตุนี้นะครับอันนี้ก็ เป็นที่มานะครับโดยคร่าวๆนะครับ หลังจากที่เมืองวาโยนครได้ก่อตั้งขึ้นนะครับประชาชนในเมืองเนี่ยก็ได้มีการค้าขายแล้วก็พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากนะครับสมกับเป็นที่อยู่ของพญานาคดินแดนเก่ามาก่อนนะครับ แต่หลังจากนั้นที่มีการล่มสลายนะครับก็นานเลยนะครับจนรู้ล่วงมาถึงประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วนะครับก็ได้มี เทวดานะครับมาเข้าฝันสองตายายว่าให้สร้างวัดไว้ที่แห่งนี้นะครับเพื่อ เป็นอนุสรณ์เป็น สถานที่สำหรับชาวพุทธนะครับได้เข้ามากราบไหว้ได้มาทำบุญนะครับที่วัดนะครับเหมือนกับว่าเป็นการฟื้นฟูนครขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะครับขณะนั้นนะครับยังเป็นวัดเล็กๆอยู่นะครับพอต่อมาประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็ได้มีเทวดานะครับ มาเข้าฝันแล้วคุณแม่สุจิตาพานทองนะครับคุณแม่สุจิตาพานทองพร้อมคณะเนี่ยก็เลยได้พาคณะนะครับมาร่วมจัดสร้างวัดแห่งนี้ให้ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ได้มีการสร้างพระธาตุเจดีย์พระธาตุวาโยนะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนู้นนะครับพระธาตุวาโยมีความสูง สามสิบเก้า เมตรนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ซึ่งพระธาตุนะครับก็จะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเจดีย์ก็มีสี่ประเภทนะครับก็คือพระธาตุเจดีย์พระธรรมเจดีย์อุเทสิกาเจดีย์แล้วก็บริโภคเจดีย์นะครับ นะครับก็เป็นที่ระลึกนึกถึงนะครับหลังจากที่คุณแม่สุจิตาพานทองได้และคณะนะครับได้ร่วมกันก่อสร้างวัดนี้นะครับก็ได้มีความเจริญรุ่งเรืองเสมอมานะครับ จนปัจจุบันเนี่ยได้มีประชาชนมากราบไหว้นะครับ ขอพรนะครับแล้วก็ที่วัดแห่งนี้นะครับยังมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายอย่างนะครับอยากให้ทุกคนไปดูกันนะครับนอกเหนือจากหลวงพ่อปลดหนี้ที่เราจะไปไหว้กันนะครับ ก็มีหลายที่เช่นกันนะครับเดี๋ยว เราไปดูกันต่อเลยนะครับวัดห้วยน้ำซับแห่งนี้นะครับผมเชื่อว่า สาเหตุที่ว่าชื่อห้วยเนี่ยเพราะว่าแถวนี้นะน่าจะอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับก็เลย มีคำว่าห้วยด้วยนะครับแล้วก็น้ำซับก็คือพื้นที่แห่งนี้ถือว่า มีห้วยมีน้ำแล้วก็ที่ดินแห่งนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาคหรือว่านาคราชพญานาคราชมาก่อนนะครับก็เป็นที่เกิดแห่งทรัพย์หรือเป็นบ่อเกิดแห่งทรัพย์นะครับแล้วก็ยิ่งย้อนไปในสมัยอดีตแล้วเนี่ยเมื่อ สองพัน กว่าปีนะครับพื้นที่นี้ก็เคยเป็นที่อยู่ของชาววาโยนครด้วยนะครับที่มีการค้าขายกันนะครับวัดพระธาตุวาโยเนี่ยอย่างธาตุเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าธาตุก็มาจากคำว่าธาตุสี่นะครับก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟนะครับปฐวีก็คือธาตุดินนะครับอาโปก็คือธาตุน้ำเตโชก็คือธาตุไฟแล้วก็วาโยก็คือธาตุลมนะครับดินน้ำลมไฟ อย่างพระธาตุวาโยนี้วาโยก็แปลว่าลมนะครับ เอาละอันนี้ก็เป็นการกล่าวโดยย่อๆนะครับเดี๋ยวเราไปทำภารกิจตามที่เพื่อนผมบอกดีกว่านะครับตามที่คุณมนตรีแนะนำมานะครับว่าต้องไปที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพระธาตุวาโยกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในบริเวณของพระธาตุเจดีย์แล้วนะครับนะครับเราจะเห็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับประดิษฐานอยู่บริเวณใจกลางองค์พระธาตุเจดีย์วาโยเลยนะครับ เดี๋ยวเรากราบพระกันก่อนนะครับ ภายในพระธาตุเจดีย์นะครับหรือว่าพระธาตุวาโยนะครับจะประดิษฐานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์อยู่ในนี้นะครับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ก็คือ กกุสันโธโกนาคมโนมหากัสสโปโคตโมแล้วก็พระศรีอริยเมตไตรโยนะครับก็คือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับผมมีคาถาบูชาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์มาฝากด้วยนะครับก็คือนะโมพุทธายะนะครับนะครับนะโมพุทธายะนะครับ ผมเห็นว่ามีบริเวณชั้นสองด้วยนะครับแล้วก็มีบันไดขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบันไดไปกันเลยนะครับ มีบันไดขึ้นไปอีกนะครับชั้นบนสุดนะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้นบนของพระธาตุเจดีย์นะครับด้านล่างที่เห็นนะครับจะเป็นวิหารของหลวงพ่อปลดหนี้นะครับที่ประดิษฐานอยู่ประชาชนก็กำลังกราบไหว้กันอยู่เลยนะครับที่วิหารนะครับกราบไหว้ขอพรกันอยู่นะครับ บริเวณตรงกลางของพระธาตุเจดีย์วาโยนะครับ ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่ด้วยนะครับ บริเวณส่วนที่สองนะครับ ของพระเจดีย์ทรงระฆังคว่ำนะครับ บริเวณด้านบนนะครับ จะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยนะครับ เป็นหลวงพ่อประธานพรนะครับ หลวงพ่อใหญ่ประธานพรนะครับ
ว่าขาแกลีอ่ะ เหมือนฉันฝันที่ฉันชวนแกมาเลยขึ้นสูงสูงอย่างนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่วิหารชั้นลอยนะครับ จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนะครับ ปางประธานพรหรือว่าหลวงพ่อปางประธานพรนั่นเองนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางประธานพรขนาดใหญ่เลยนะครับ ครับ ทุกคนจะได้เห็นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบหลวงพ่อพระองค์ประธานพรกันนะครับ
อยากโยนด้วยอันนี้งานเหรียญอ่ะ
เลยมือท่านอีก
เลยไปนู่น กิ้งออกมา
ฮะ
ไปกิ้งรอบมือมา
กิ้งมาด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามา เกือบหมดแล้วเกือบหมดนี่แล้ว
ใครมากราบไหว้หลวงพ่อพระประธานองค์ใหญ่นะครับ ขอให้ได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กลับไปนะครับ
เจ๊ พี่ บทสวดอยู่ตรงนู้นเหรอ เออพี่ฮิมเนี่ย พี่บทสวดตรงนี้นะพี่ ต้องแรงต้องแรงต้องแรง
หลวงพ่อใหญ่ประธานพร พระสังกัจจายนะครับ แล้วก็สมเด็จพ่อแสนคำฟ้านะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ จะเป็นอนุสาวรีย์นะครับ ของสมเด็จพ่อแสนคำฟ้านะครับ ผู้ปกครองเมืองวาโยนครตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนะครับ อนุสาวรีย์สมเด็จพ่อแสนคำฟ้านะครับ สร้างเมื่อวันที่ หก เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อระลึกถึงสมเด็จพ่อแสนคำฟ้าผู้ให้ความเจริญรุ่งเรืองในแผ่นดินมาสองสมัยนะครับในสมัยแรกเนี่ยเมื่อวันศุกร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ปีชวดนะครับหลังจากพุทธศาสนาการล่วงได้ สองร้อยหกสิบหก พรรษานะครับก็ได้เกิดกาลียุคขึ้นนะครับสมเด็จพ่อแสนคำฟ้านะครับก็ได้สร้างเมืองวาโยนครแล้วเสด็จมาณสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นเมืองที่สวยงามไพร่ฟ้าประชาชนนะครับก็มีความสุขสมบูรณ์กันทั่วหน้าเลยนะครับแต่ไม่ว่าอะไรนะครับที่เกิดขึ้นก็ต้องมีการสิ้นสุดลงไปเป็นธรรมดานะครับต่อมาศาสนาการนะครับได้ สามร้อยสามสิบหก พรรษาตรงกับวันเสาร์แรมเจ็ดค่ำเดือนสามปีเถาะนะครับเมืองวาโยนครก็ถึงการสลายลงนะครับด้วยภัยธรรมชาตินะครับจนล่วงถึงเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับสมเด็จพ่อแสนคำฟ้าก็ได้บัญชาให้ลูกหลานสร้างเมืองนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคือเริ่มสร้างวัดพระธาตุวาโยนะครับแล้วก็เริ่มขยายมาจนถึงอนุสาวรีย์แห่งนี้นะครับและจะยังสร้างเมืองต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าลูกหลานจะอยู่ดีกินดีมีประโยชน์จากสถานที่นี้โดยสมบูรณ์นะครับ ก็ต้องขอระลึกนึกถึงแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ที่ได้มีส่วนร่วมบุญร่วมกุศลนะครับสร้างสถานที่แห่งนี้นะครับหรือว่าร่วมกันสร้างเมืองวาโยนครให้เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ
สักการะพระธาตุเข้าไปข้างในเลยจ้ามีดอกไม้ไฟอยู่ข้างในนะ ใครไม่เคยมาก็เชิญท่านดูก่อนเลย
บูชาหลวงพ่อปลดหนี้ด้านนี้เลยนะคะหลวงพ่อปลดหนี้อยู่ฝั่งนู้นค่ะ
เอา
ค่ะ
อันนี้อันนี้ของหลวงพ่อปลดหนี้นะจ๊ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้พระบรมสารีริกธาตุ
ไม่เป็นไรเธอ
ไม่ต้องไม่ต้อง แม่ค่ะ แม่กับพ่อ ถ้าจะขึ้นข้างบนยังไม่ต้องบูชาตรงนี้นะจ๊ะขึ้นไปบูชาจากข้างบนได้เลยจ้า
พี่แดงร้อยหนึ่ง บูชาพระธาตุมีพานด้านบนนะคะ มีพานดอกไม้ด้านบนนะคะ
วิ่งขึ้นไปเลยค่ะถ้าจะขึ้นข้างบนวิ่งขึ้นไปเลยเดี๋ยวเปียก
ฝนตกครับตอนนี้ออกไปไม่ได้ครับ
พยันบนเจดีย์เลยค่ะ
ถ้ายัง
อ๋อข้างบนอ๋อ
วะ
เหลือน้อยแล้วนะคะพระจะหมดไปนานแล้ว
หมดไปนานแล้ว เพื่อนแนะนำให้มา
เหลือแต่พระยันค่ะ
เพื่อนแนะนำให้มา
พระยันแนะนำให้เป็นสีน้ำเงิน
อ๋อ
ดูด้วยนะดูด้วยนะดูลำโพงด้วยนะ
ปิดกี่โมงอะครับ
อันนี้เหรอคะ
คน
มันก็แล้วบางทีก็แล้วแต่แขก
อ๋อแล้วแต่
เพราะว่าบางทีถ้าเราปิดกันจริงๆคือห้าโมง แต่ว่าห้าโมงแขกยังเต็ม
แจก
เด็กห้องน้ำ
เรามาดูวัตถุมงคลกันบ้างนะครับของทางวัดนะครับ อันนี้จะเป็นผ้ายันนะครับ ผืนเท่าไหร่ครับหลวงพี่ หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับผ้ายันของทางวัดนะครับหลวงพ่อปลดหนี้นะครับผืนละหนึ่งร้อยบาทนะครับภารกิจที่เพื่อนแนะนำมานะครับผ้ายันนะครับ ชอบสีน้ำเงินนะครับก็เลยเลือกสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วิหารหลวงพ่อปลดหนี้แล้วนะครับวิหารนี้นะครับศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับสำหรับใครที่ปรารถนานะครับที่จะหมดหนี้หมดสินนะครับถ้าหากว่าท่านมีบุญญาธิการนะครับหลวงพ่อท่านช่วยอยู่แล้วนะครับใครที่มากราบไหว้หลวงพ่อปลดหนี้นะครับกลับไปก็จะได้มีกินมีใช้อยู่สุขสบายนะครับมีหนี้มีสินก็จะได้หมดหนี้หมดสินเร็วๆวันนะครับเดี๋ยวเราไปกราบหลวงพ่อกันเลยนะครับ
โทษนะคะรบกวนขอเรียกน้ำต้องบนหน่อยค่ะจะได้ไม่ยุ่งกัน อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะคะดอกไม้รบกวนวางด้านนอกเลยค่ะดอกไม้ ดอกไม้อย่าเอามาวางที่แท่นหลวงพ่อนะคะ วางข้างนอกเลยนะคะธูปเทียนเอาไปวางข้างนอกเลยค่ะ ธูปเทียนนะคะบูชาข้างนอกนะคะวางหน้าประตูเลยลูกวางหน้าประตูเลย
เรามาเคาะระฆังกันก่อนนะ ไป
เดินหน้าเลยค่ะ เดินมาข้างหน้าเลย
เลขอะไร ป้าครับเลขอะไรครับ ภารกิจต่อไปนะครับหยิบลูกปิงปองนะครับ ขีดจะอยู่ด้านล่างไหมใช่ไหม เรียบร้อยครับภารกิจของเราครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยนี่กี่โมงแล้วเนี่ย กี่โมงเย็นนะ เออ สามโมง อย่าให้หกโมงเร็วๆไปเลย
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณหน้าศาลของท้าวพญาชมพูนาคราชนะครับซึ่งศาลของท่านนะครับจะอยู่ใกล้ๆกับริมอ่างเก็บน้ำนะครับตรงนี้นะครับ
ใช่ เนี่ยเขาอยู่ตรงสี่แยกแต่ไม่ตก
อยู่ใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำเลยนะครับ
จะวิ่งหาหนองน้ำกับปลา
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ท่านกันข้างในนะครับ อ่าเดี๋ยวเอา
อธิษฐานเอานะ
นะครับตอนนี้ภารกิจสุดท้ายนะครับ
ภารกิจขายหวยครับ
สำเร็จแล้วครับ เจอเลขที่ต้องการแล้วครับ นี่ครับ ดึงเลยใช่ไหมครับ
ดึงเลยครับ ดึงเอาเองเลยจ้ะ
ครับ นะครับ ขอบคุณนะครับ
จะเป็นใบ